สวัสดีค่ะ หลังจากทานปลาดิบเสร็จ เราก็ออกมาซื้อเค้กอีกมุมมุมหนึ่งของหมู่บ้านค่ะ ร้านนี้จะมีเค้กเยอะมากๆเลยนะคะจนเลือกไม่ถูกเลยค่ะ แต่ว่าเค้กวันนี้จีนเป็นคนเลือกค่ะทุกคน ร้านตรงนี้เยอะแยะมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนมปังแบบไหนมีหมดทุกอย่างค่ะ มาดูเค้กกันเลยค่ะ เค้กไปซื้อมาเมื่อกี้นะคะ กินข้าวเสร็จก็ไปซื้อเค้กมาแล้วมาดูกันเลยเค้กแต่ละร้านจะต่างกันนะคะ เพราะว่าแต่ละร้านก็จะรับมาไม่เหมือนกันค่ะ เพราะว่าบางร้านก็ซื้อมานะคะ บางร้านก็ทำเองค่ะ แล้วก็ที่เกาหลีเขาจะถามว่าเวลาไปซื้อเค้กคุณจะวันเกิดอายุเท่าไหร่ถ้าสมมติว่าอายุเลข2ขึ้นก็เอาแค่2อันก็พอค่ะ เทียน ถ้าเลข3ขึ้นก็เอา3ถ้าเลข4ก็เอา4ถ้าเลข5ก็เป็น5เล่มไปเลยค่ะของเราก็นี่เลยค่ะทุกคนโอเค ตามนี้เลยนะคะกันมันบ้า 지니 해봐. 지니 같이 해봐. 예, 지금. 아니, 여기 잡아. 가까이 잡지 말고 얼른 해. 저기 얼른 해. 후.
이거 왜 하나 안 붙였어?
어? 하나.
뽀뽀하는 거야?
응. 아기가 생겼다.
생일 축하합니다. 생일 축하합니다. 사랑하는 송문정 생일 축하합니다. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
지니 해봐. 같이. 이거 호해.
아, 아밀레이스.
엄마, 소원 뭐였어? 엄마 소원은 뭐야? 소원.
ขอบคุณค่ะ
행복.
행복해. วันนี้เป็นวันเกิด
맞췄다.
อายุ40กว่าๆแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคำอวยพรนะคะ ขอบคุณค่ะ ทานเค้กด้วยกันนะคะ เค้กเกาหลีค่ะ